นั่งเล่าเรื่อง สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องนะครับ และวันนี้เราจะมาพูดถึง Siren Head กันนะครับ และคลิปวิดีโอในวันนี้ ผมได้มีรูป 5 รูปที่ถ่ายติด Siren Head มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูรูปภาพทั้ง 5 รูปนี้ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูที่รูปแรกกันได้เลยครับ รูปภาพรูปแรกนี้นะครับ ดูเหมือนว่ามันจะเกิดขึ้นในป่าลึกแห่งหนึ่ง เมื่อมีชายคนหนึ่งนะครับ ได้โพสต์ภาพนี้บนโลกอินเทอร์เน็ต ก่อนที่มันจะถูกแชร์ไปอย่างล้นหูล้นตา ท่านผู้ชมคิดว่าภาพนี้มันเป็นของจริงหรือเป็นเพียงแค่ตัดต่อ ท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ ภาพที่สองนี้นะครับ มันอยู่ในหมอกหนาเลยทีเดียว แล้วภาพดูว่าน่าจะเก่ามากพอสมควรเลยนะครับ น่าจะมีระดับ 10 ปีถึง 15 ปีเลยสำหรับภาพถ่ายภาพนี้นะครับ ผมได้มาจาก Facebook ของชายคนหนึ่งนะครับ และเขาลงเมื่อ 9 ปีที่แล้วเลยทีเดียว แต่ดูแล้วจากภาพน่าจะมีอายุมากกว่านั้นนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าภาพนี้ตัดต่อหรือว่าเป็นภาพจริง ถ้าเป็นการตัดต่อเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว นับว่าเป็นภาพที่ตัดต่อได้เนียนที่สุดเลยนะครับ ภาพที่ 3 นี้นะครับ ดูแล้วน่าจะเกิดที่ชายป่าแถบออสเตรเลียนะครับ ภาพนี้ผมได้มาจากเว็บ Reddit นะครับ เขาโพสต์เอาไว้พร้อมกับเขียนข้อความว่า มันนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตโบราณที่อาศัยอยู่ในประเทศของฉัน และมันกลับมาบุกเมืองฉันอีกรอบหนึ่ง แต่ดูจากภาพนะครับ ดูแล้วอาจจะเป็นภาพตัดต่อก็ได้ หรือท่านผู้ชมมีความคิดเห็นแบบอื่น ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมที่คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ภาพที่ 4 นี้นะครับ เป็นภาพที่ถ่าย Siren Head ได้แรกๆเลยนะครับ ภาพนี้นะครับ ผมเคยเล่าเหตุการณ์อันสยองขวัญไปแล้ว เดี๋ยวผมเล่าให้ทุกท่านฟังอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ภาพนี้เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง เขาได้เดินกลับบ้านตามลำพังนะครับ และเขาก็รู้สึกว่าเสาไฟฟ้ารอบตัวเขาดูเหมือนว่ามันจะขยับเองได้ เมื่อเขาหันไปมองที่ถนน เขาก็พบกับเจ้า Siren Head และเขาก็ได้ถ่ายภาพภาพนี้ก่อนที่เขาจะวิ่งหนีไป ถ้าใครนะครับอยากฟังเหตุการณ์นี้แบบละเอียด คลิปวิดีโอเก่าๆผมเคยเล่าเอาไว้แล้วนะครับลองกลับไปดูได้หรือท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะให้มันเด้งเอาไว้ให้ทุกท่านกดเข้าไปดูได้นะครับ และภาพนี้ก็เลยโด่งดังมาก ท่านผู้ชมคิดว่าภาพนี้ เป็นจริงหรือไม่ คอมเมนต์บอกผมนะครับที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ ภาพสุดท้ายนี้นะครับภาพที่ 5 เป็นภาพที่ถ่ายน่าจะชัดเจนที่สุดแล้วและถ่ายเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ เป็นภาพของช่างกล้องคนหนึ่ง เขาบอกว่าเขานั้นตั้งใจไปถ่ายทางช้างเผือกที่โล่งกว้างนะครับคือเวลาการถ่ายทางช้างเผือกนี้นะครับเขาต้องตั้งกล้องทิ้งเอาไว้ทั้งคืนเลยนะครับและห้ามมีแสงสักนิดเข้าไปในกล้องไม่นั้นทางช้างเผือกหรือภาพที่เราจะถ่ายมันได้หายไปเลยนะครับและเขาได้ตั้งกล้องนี้ไว้เป็นเวลาเกือบ8ชั่วโมงคือตั้งแต่หัวค่ำยันเช้านะครับและเสี้ยววินาทีในภาพภาพนั้นแต่ถ้าเปรียบเป็นเวลาจริงๆก็น่าจะเป็นชั่วโมง หรือครึ่งชั่วโมงนะครับ ได้มีภาพตัวประหลาดติดเข้ามาในภาพเลยได้เป็นภาพภาพนี้ขึ้นมาและเขาก็ได้ไปโพสต์ไว้ที่ Reddit นะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าภาพนี้เป็นเพียงการตัดต่อหรือเป็นของจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจก่อนที่จะคอมเมนต์นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 5 ภาพถ่ายติด Siren Head ที่ผมนำเอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามถ้าเป็นไปได้ช่วยกดแชร์ให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ และคลิปวิดีโอหน้าอยากให้ผมทำคลิปวิดีโอแบบไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้หรือไว้ในเพจ Facebook นั่งเล่าเรื่องได้เลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นั่งเล่าเรื่องก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ